สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ครับช่องพ่อลูกพาเที่ยวครับก็ได้พาคนมาที่เที่ยวที่เขื่อนสิรินธรกันอีกแล้วครับผม ถ่ายรอบนี้เป็นรอบที่สองอะรอบที่แล้วก็ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะก็เดินทางกันมาจากตำบลอ่างศิลาอำเภอพิบูลมังสาหารก็เดินทางมาจนถึงอำเภอสิรินธรครับเชิญชมกันเลยครับ
เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆ
ครับ ใช่ครับ
อธิบายตรงนี้หน่อยเร็ว
ครับอันนี้ครับก็เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ทุ่นลอยน้ำร่วมกับ โรงไฟฟ้าพลังงานเขื่อนสิรินธรครับ ตอนนี้ครับ พวกเราก็อยู่ที่ร้านกาแฟคุณสายชนครับก็อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นอาคารสิรินธาราชประภากรและ อะไรผมอ่านไม่ออกผมตัวอังกฤษครับ
อันนี้ก็เป็น
นี่ก็เป็นแบบพวก
แผนที่นะครับของบริเวณ
ใช่ครับ
โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังเขื่อนสิรินธรนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆเขื่อนสิรินธรนะครับผม
ใช่ครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ
บริเวณที่เห็นไกลๆนะครับก็จะเป็นบริเวณที่เขาล่องแพกันนะครับ
ใช่ครับ ล่องแพเทคกันครับ ช่วงตรงนั้นก็จะเป็นสันเขื่อนครับ
บริเวณ ฝั่งตรงข้ามนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็น
สันเขื่อน
สันเขื่อนนะครับเดี๋ยวขยายให้เพื่อนๆดูนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น สันเขื่อนนะครับ สันเขื่อนซึ่ง เรามองจากมุมนี้นี่ก็จะดูไม่ออกนะครับว่าเป็นสันเขื่อนต้องไปดูอีกฟากหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าเป็นสันเขื่อนที่สูง จากพื้นนะครับ หลายสิบเมตรนะครับ
สูง ใช่ครับสูงมากเลยครับ
แต่จะต้องไปดูที่ฝั่งริมถนนฝั่งตรงข้ามนะครับ
ใช่
บริเวณนี้ก็จะแต่ก่อนก็จะเป็น บริเวณโป๊ะให้อาหารปลานะครับ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ น้ำขึ้นนะครับก็เลย
ใช่ครับ
ไม่สามารถให้อาหารปลาได้นะครับก็จะเป็นจุด
ก็เลยให้เป็น
จอดเทียบเรือนะครับ
ท่าเรือ ใช่ครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ รอบๆเขื่อนสิรินธรนะครับ เดินลงไปชมข้างล่างกัน
ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับผม เขื่อนสิรินธร เชิญชมครับ
ชมนะครับ เขื่อนสิรินธรนี้นะครับก็จะมีการสังเกตเนี่ย ฟากหนึ่งอยู่ที่อำเภอสิรินธรนะครับเป็นอีกฟากหนึ่งของเขื่อนก็จะจบที่อำเภอบุณฑริกนะครับผม
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นเขื่อนที่ ใหญ่นะครับ
ใหญ่มากเลยครับ
ใช้ทั้ง ประโยชน์ทั้ง เป็นด้านทั้งด้านการประมงการเกษตรและก็ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งบริเวณใน ตำบล ในอำเภอสิรินธรกับอำเภอพิบูลนี่ก็มีหลายตำบลนะครับหลายสิบหมู่บ้าน
ใช่ครับ
ที่ใช้น้ำจากเขื่อนนี้
ใช่ครับ
ทำการเพาะปลูกใน ฤดูแล้งนะครับโดยเฉพาะการทำนาปรังนะครับ บริเวณนี้ก็คือ
พอระวังนะแถวนี้รังมด
บริเวณที่ เราสามารถเดินมาชมได้นะครับเดินมา ชมได้นะครับเป็นบรรยากาศ ริมเขื่อนนะครับบริเวณหัวเขื่อนนะครับ
น้ำใช่ครับน้ำก็ลึกพอการเอาการอยู่นะครับ
บริเวณหัวเขื่อนนะครับผม บริเวณสันเขื่อนเนี่ย ระวังตกน้ำลูกจะไปอยู่ไกลมาก
ครับ
บริเวณสันเขื่อนเนี่ยรถก็จะสามารถ
วิ่ง
วิ่งได้นะครับทั้งรถมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ก็สามารถวิ่งได้แต่เขาจะให้เฉพาะรถของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่เขื่อนนะครับผม
ใช่ครับ
จะไม่อนุญาตให้รถของบุคคล ข้างนอกเข้ามานะครับก็จะได้ยินเสียงเพลง มาจากไกลๆนะครับบริเวณแพเทคที่เขาเปิดให้บริการนะครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชม อีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบริเวณที่ ให้อาหารปลานะครับแต่ว่าตอนนี้นี่น้ำท่วมครับไม่สามารถที่จะให้ อาหารปลาได้นะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันตรงจุดนั้นนะครับเพื่อนๆ
ครับผมตอนนี้ครับเราก็มาถึงจุดที่เป็นเรือนะครับก็ เขาก็จะเอามาตั้งไว้บนศาลนะครับเพื่อให้คนนะครับขึ้นไปชมจุดวิวของเขื่อนนะครับเราไปกันเลยครับ
เอาไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ
ใช่ครับ
มาชมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปชม ข้างบนกันนะครับ
เชิญครับ
ก็สามารถ
ใช่ครับ
ทานอาหารได้นะครับ
ใช่ครับ ตรงช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ การชมได้เลยนะครับ
นี่ก็เป็นเรือ
เรือเฟอร์รี่
เฟอร์รี่ของ
ใช่ครับ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ
ใช่ครับ
ชนพัฒน์2นะครับ ซึ่งใช้ต้อนรับ บุคคลที่มาท่องเที่ยวหรือว่าเป็นบุคคลระดับ VIP นะครับของเที่ยว เดี๋ยวไป ชมภายในเรือ
นี่ครับ
น้องคุณครับ
ครับ
ขับเรือให้เขาชมหน่อยดินี่ไปขับเรือหน่อย
ได้ครับ ยกเก้าอี้ก่อนครับ ไอช่วงนี้ครับก็อันช่วงนี้ครับก็จะเป็นบอกเข็ม ระยะทางเข็มไมล์เป็นเข็มไมล์ทะเล ถ้าระยะเขาเรียกว่าไมล์ทะเลครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเข็มความเร็วเข็มอะไรพวกนี้อันนี้เข็มหม้อน้ำครับก็ อันนี้กุญแจครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเกียร์เนาะ
เป็นเรือเก่าที่เขาเอาขึ้นมาบนบกเนาะลูกเนาะ
ใช่ครับมันก็
ให้
กำเบรก
เขา
กำใส่
ให้คนเข้ามาชม
เกียร์เนาะใช่ครับก็มันถือว่าบรรยากาศดีนะครับก็ร่มรื่น
ครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูบรรยากาศ รอบๆเขื่อนนะครับซึ่งผมจะถ่ายจากจุดชมวิว บนเรือนะครับผม
ถือว่าดีนะครับก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับก็อยากให้ ทุกคนนะครับมาท่องเที่ยวเมืองอุบลมากมายเมืองอุบลนี่นอกจากมีเขื่อนแล้วก็มีอะไรมากมายเลยนะครับเช่นพวกสวนเสือตะกาอะไรพวกนี้ที่เราไปถ่ายกันมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
เป็นแหล่งน้ำตกทางท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมทางธรรมชาติเนาะ
ใช่ ใช่ครับก็
วันนี้เราพามาเที่ยวเขื่อนนะครับ
ครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือวัด ภูพร้าวครับก็จะตอนกลางคืนนี่ก็จะเป็นวัดเรืองแสงนะครับก็แบบ
วันเหลืองแสงต้องไปดูตอน
ตอนกลางคืนครับค่ำๆใช่
ค่ำๆเนาะ ตอนกลางคืนตอนค่ำๆไปนอน
ดูตอนกลางวันนี่ไม่เห็นหรอกนะ ก็
เดี๋ยวชมวิวรอบๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูวิว
ใช่ครับ ใช่ครับ
รอบๆ
สิ่งที่ถ้าพูดถึงเมืองอุบลแล้วต้องนึกถึงนี่ก็คือเทียนพรรษาครับเทียนพรรษานี่เริ่มทำไม่ได้เริ่มทำตั้งแต่สมัยท้าวคำผงนะครับก็เริ่มทำสมัย กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์นะครับท่านมาเป็นข้าหลวงต่างพระองค์ที่เมืองอุบลนะครับ ก็ท่านก็ได้ให้แบบปกติก็ประชาชนก็เทียนไปถวายพระแต่ท่านมีความคิดนะครับท่านก็แบบว่าแบบมีความคิดว่าแบบเอามาแบบเป็นเทียนประกอบเทียนไหมก็แบบท่านก็แบบไม่แบบเป็นเทียนประกวดเทียน ใหญ่ครับก็เป็นแบบปัจจุบันนี้เนาะครับ ก็มันก็จะแบบ
ครับผม
ท่านก็ทรงผสมผสานกันเนาะครับ
โอเค ครับ เดี๋ยวดูวิวรอบๆเขื่อนนะครับ เห็นไหมครับตรงบริเวณสันเขื่อนก็จะมีมอเตอร์ไซค์มีรถวิ่งอยู่
ผมก็ขออนุญาตขับเรือแป๊บหนึ่งนะครับ
วิวสวยงามนะครับผม
ใช่ครับ ผมท่านนี้ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพ่อลูกพาเที่ยวนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปเที่ยวนี้ก็รอติดตามเลยนะครับท่านนี้ก็ขอฝากให้เพื่อนๆทุกคนครับมาเที่ยวเมืองอุบลกันเยอะเลยครับเมืองอุบลนี่ครับมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างครับทั้งด้านวัฒนธรรมทั้งด้านอาหารการกินด้านการท่องเที่ยวด้านธรรมชาติอะไรเยอะมากเลยครับผมก็ สำหรับวันนี้ครับก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับขอบคุณเพื่อนๆที่มากดติดตามนะครับ